เขาบ่สั่งบ่รู้แต่ว่าซุ่มที่เขาเอาไปสั่งอ่ะจดไว้
หลายจะเฝ้ามาพี่
นิ่งลูกย่ามือจับบ้าง
37
ไปเคียงเอาครับ
โอเค
ไปก่อน
โอ้สิมาตีเอาอยู่นี่ได้ดิไม่ ตีเอาหมูปล่อยลงได้มั้ย
ก๊อฟตะกร้อพ่อมาให้ตะกร้อพี่แล้ว
เออ งั้นนะครับไป
ไหนมันบ่ไป
2 3
อีไส
ประมาณ 400 400โล
มึงอยู่บ่ ไปหาหมูมันแล้วมันสิพอดหมูไปหาร่วมหมูแล้ว
2 450
มึงกันหน้า
450
ปลาตัวนี้ปลาโลดนี่ กินตะกร้อเหรอ
แต่ว่าแต่ก็ได้ปาก
โอ้วิ่งใส่นี่เอา
400 กว่าโล
ถ่ายรูปไปเนี่ย หางถ่ายรูปไปนะ